สวัสดีเพื่อนสมาชิกงานไม้คนไม่เต็มบาท เดี๋ยววันนี้ จะมาขึ้นรูปเอ่อตัวนี้ลักษณะแบบนี้ให้ดูนะฮะ ก็นี่เป็นไม้ประดู่นะฮะ ข้างล่างก็เป็นไม้ประดู่เหมือนกัน ไม้ที่ขึ้นรูปเสร็จไปแล้ว อาจจะมองไม่เห็น ตัวนี้เป็นไม้ประดู่จะเอามาทำด้ามตะไบแล้วก็ด้ามสิ่วนะฮะ ก็คือเราเลือกเลยว่าเราจะเอาด้านไหนเป็นด้านหัวด้านท้าย ก็เราก็กลึงไปเลยฮะ เราอันดับแรกเรา mark ก่อนนะฮะ mark ก่อน ขีดกากบาท แล้วก็หาจุดกึ่งกลางของชิ้นงานนะฮะ แล้วก็ตอกนำด้วยดอกนำศูนย์ ดอกนำศูนย์ไอเป็นเป็นดอกย้ำนะฮะ ไม่ใช่ตัวนี้นะ เป็นเป็นดอกตอกอีกตัวหนึ่ง ที่เพื่อนสมาชิกหาได้หรือทำเอง ก็ตามสะดวกเลยนะฮะ ตัวนี้ไม้ชิ้นงานมีขนาดสี่คูณสี่เซนนะ ด้าน ด้านกว้างกับด้านหนาในสี่ สี่เซน แล้วก็ด้านยาวนี้น่าจะประมาณสิบแปดเซน ยาวกว่าตัวนี้อยู่ ตัวนี้สิบหกเซน ตัวนี้สิบหกเซน สำหรับมีดที่จะเอามากลึงเริ่มแรกนะฮะ หรือว่ามีดเอามาเปิด ก็จะเป็นมีดเล็บตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวผมขอรับก่อนนะ นี่นะฮะ รับเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะ แล้วเราก็วางเลยฮะ อันนี้ก็คือว่า ถ้ามันไม่หมุนอย่างนี้แสดงว่า ไอ้ตรงนี้มันมันมันวิ่งตาม เราก็ต้องมาหมุนด้านขวานี่นะ หมุนเข้าไป ก็จิ้มแบบนี้ก็ได้นะฮะ อันนี้ก็คือว่ามันไม่ลึกพอ ก็หมุนเอาอีกฮะ หลังจากมันได้หน้าเรียบๆแล้วเราค่อยปาดแบบนี้นะฮะ ถ้ามันได้หน้าเรียบก็ปาดแบบนี้ไป หรือปาดแบบนี้ก็ได้ แต่ต้องระวังนะฮะ เพราะว่า เนี่ยมันก็น่าจะเข้าไปลึกแล้ว เดี๋ยวมันจะเสียเนื้อไม้เปล่าๆ ใช้นิ้วโป้งตรงนี้นะฮะปิดไว้ เพราะว่าขี้มันจะพุ่งใส่หน้าพอดีเลย ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมมันถึงพุ่งใส่หน้าพอดี เข้าตาเลยนะ ใช้นิ้วโป้งตรงนี้บังไว้นะฮะ หลังจากเสร็จแล้วเราก็ มาทำตรงนี้ฮะ มาทำลักษณะแบบนี้ ไม่ได้เป๊ะนะฮะไม่ได้เป๊ะแค่ว่า กินเข้าไปให้มันเฉียงๆหน่อยนึง ก็ประมาณนี้นะฮะ หลังจากเสร็จแล้วก็ หมุนเลยนะฮะไม่ต้องปิดเครื่องนะไม่ต้องปิดเครื่องหรือจะปิดก็ได้แต่ผมไม่ปิด แล้วก็สลับด้านมาทำด้านนี้แทนอีกด้านหนึ่ง มือซ้ายแค่พยุงไว้เฉยนะฮะไม่ได้จับ แล้วก็มาใช้มีดปอกตัวเดิม แล้วก็มาต่อด้วย มีดเฉียงตัวนี้นะฮะ หรือว่าเมื่อกี้ใช้ตัวนี้แล้วเดี๋ยวมาใช้ตัวนี้อีกทีหนึ่งว่ามันจะเป็นไง เล็บแหลมแต่ตัวนี้ยังไม่ได้รับปลายนะ ก็เป็นอันเสร็จนะฮะ นี่ก็ผ่านมาห้านาที ก็หมุนออก นี่นะฮะ ก็จะได้รูปทรงประมาณนี้นะฮะ เป็นไม้ประดู่แดงนะฮะ สำหรับมีดที่ใช้ในวันนี้ก็จะมีอยู่สอง สอง สองแบบนะฮะก็คือตัวมีดสำหรับการปอกนะฮะ มีดตัวนี้นะฮะ มันจะเป็นร่องอยู่ตรงกลาง แล้วก็จะมีคม แล้วก็มีดที่สองก็คือจะเป็นมีดตัวนี้นะฮะ ใช้ในการ เหลาหัวนะฮะ ปลายเขาก็จะเฉียงเฉียงหน่อยนึง เฉียงสอง step นะฮะ ถามว่าทำไมไม่ทำ step เดียวก็ถ้าหน้ามันกว้างเยอะขนาดนี้ก็คือ แรงหมุนตรงเนี้ย มันจะทำให้เครื่องหมุนช้าแล้วมัน มันเมื่อเครื่องหมุนช้าแล้วมันจะงัดมีดซึ่งไม่เป็นผลดีฮะเราต้องทำให้มันหัวเล็กเหมาะกับงานของเรานะฮะ แล้วก็มีด เล็บแหลม ตัวนี้ก็ผมจะทำให้มันเฉียงนิดนึงเหมือนกันนะฮะ ทำให้มันเฉียงนิดนึงเหมือนกัน ก็ไม่รู้ในกล้องเห็นไหมนะ เพราะว่าเวลากินมันจะได้กินเร็วกว่านะฮะ แล้วก็มันเครื่องมันจะได้ไม่หน่วง สำหรับการใช้งานในเบื้องต้นก็จะประมาณนี้นะฮะ การกลึงขึ้นรูปตัวนี้นะ ตัวนี้เป็นไม้ประดู่ ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เพราะว่าเราแค่กลึงขึ้นรูปลักษณะแบบนี้เฉยเพื่อที่จะเอามา เจาะนำ เจาะนำแบบนี้นะฮะ อันนี้นำศูนย์เฉยๆ อันนี้เจาะเจาะนำก็คือเจาะลงไปลึกเลย ก็ลึกราวๆประมาณนี้ น่าจะเป็นมีสี่เซนได้ สี่ถึงหกเซน ถ้าเราตัวนี้เป็นเป็นงานที่ทำให้ดูคร่าวๆนะฮะ เดี๋ยวคลิปถัดไปจะเป็นงานลักษณะแบบไหน เดี๋ยวค่อยมาเจอกันอีกทีนึงนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชม